เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 24 มีนาคม 2566 เริ่มแล้ววันนี้นะคะสำหรับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง 4 จากธกสนะคะ ฝาก 500 ลุ้น 20 ล้านบาท อายุรับฝาก 3 ปี และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับสลากออมทรัพย์ทวีสินจากธกส ชุดเกษตรมั่นคง 4 ออม 500 ลุ้น 20 ล้าน เปิดรับฝากแล้ววันนี้บนธกส A-Mobile หรือ A Mobile Plus และธกสทุกสาขาธกสเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสิน ชุดเกษตรมั่นคง 4 ช่วงที่ 2สำหรับลูกค้าและประชาชนทั่วไปนะคะ ตั้งแต่ 24 มีนาคมเป็นต้นไป วงเงินรวมกว่า 30,000 ล้านบาท หน่วยละ 500 บาท ฝากครบ 3 ปีได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 5 บาท พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ 20 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 107 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ เปิดรับฝากผ่านแอปพลิเคชันธกส A-Mobile หรือ A Mobile Plus และธกสทุกสาขาทั่วไทยนะคะ ซึ่งนายมานพจีนาไหมผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้แจ้งว่าธกสเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง 4 จำนวน 200 ล้านหน่วยหน่วยละ 500 บาท วงเงินรวมกว่า 100,000 ล้านบาท โดยได้เปิดรับฝากสำหรับลูกค้าเดิมที่มีสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง 4 ครบกำหนด และเกษตรกรลูกค้าธกสไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 20 ถึง 23 มีนาคมที่ผ่านมา วงเงินรวมกว่า 70,000 ล้านบาท ซึ่งได้รับการตอบรับด้วยดี โดยธกสกำหนดเปิดรับฝากช่วงที่ 2 สำหรับลูกค้าใหม่และบุคคลทั่วไป อีกจำนวน 60 ล้านหน่วยหน่วยละ 500 บาท รวมวงเงิน 30,000 ล้านบาทนะคะ โดยเปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้ 24 มีนาคมเป็นต้นไป ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันธกส A-Mobile นะคะ และ A Mobile Plus ครั้งละ 20 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 100 ล้านบาท ต่อวันต่อราย และธกสทุกสาขาทั่วไทยครั้งละไม่เกิน 500 ล้านบาทต่อวันต่อราย สลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง 4 มีอายุการรับฝาก 3 ปีนะคะ เมื่อฝากครบกำหนดก็จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 5 บาท คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.333 ต่อปี และมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม 36 ครั้ง ในทุกวันที่ 16 ของเดือน และวันที่ 17 มกราคมของทุกปี ซึ่งก็จะประกอบด้วยรางวัลที่ 1 1 รางวัล รางวัลละ 20 ล้านบาท รางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 19 รางวัล รางวัลละ 100,000 บาท รางวัลที่ 2จำนวน 60 รางวัล รางวัลละ 80,000 บาท รางวัลที่ 3จำนวน 200 รางวัล รางวัลละ 12,000 บาท รางวัลที่ 4จำนวน 400 รางวัล รางวัลละ 9,000 บาท รางวัลที่ 5จำนวน 2,000 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาทนะคะ รางวัลเลขท้าย 4 ตัวจำนวน 20,000 รางวัล รางวัลละ 250 บาท และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวจำนวน 400,000 รางวัล รางวัลละ 150 บาท รวมรางวัลต่องวดสูงสุดทั้งสิ้น 422,680 รางวัลนะคะ รวมเงินรางวัล 107 ล้าน7แสนบาทต่อเดือน ออกรางวัลครั้งแรก 16 เมษายนนี้นะคะ ในกรณีถอนสลากคืนก่อนครบกำหนด จะไม่ได้รับดอกเบี้ยและหากฝากไม่ครบ 3 เดือนธกส.จะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 10 บาทต่อหน่วยนะคะ โดยดอกเบี้ยในการฝากสลากออมทรัพย์ได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับบุคคลธรรมดา และยังสามารถนำไปใช้เป็นหลักประกันเงินกู้ของธกส.ได้อีกด้วยนะคะ ทั้งนี้สามารถตรวจผลการออกรางวัลและรับชมการถ่ายทอดสดการออกสลากออมทรัพย์ได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย คลื่นความถี่ AM 891 กิโลเฮิรตซ์นะคะ หรือที่เว็บไซต์ www.baac.or.th Facebook Page ธกส. BAAC Thailand นะคะ YouTube Channel BAAC Thailand และแอปพลิเคชันธกส. A Mobile และ A Mobile Plus โดยท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ ได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วไทย Call Center นะคะ 025550555 เปิดรับฝากแล้วนะคะสำหรับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง 4 ฝาก 500 ลุ้น 20 ล้านบาท อายุรับฝาก 3 ปี เริ่มแล้ววันนี้ 24 มีนาคม